ตอนนี้นะครับ ตี๋โอกำลังอยู่กับ iMac รุ่นใหม่ที่สุดนะครับผมเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมและก็เป็นรุ่นที่มีสีสันเยอะที่สุดและก็แถมยังบางที่สุดด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัว Apple นะครับไม่ได้ปรับดีไซน์ของตัว iMac นี้มาร่วมร่วม สิบ ปีแล้วนะครับล่าสุดครั้งสุดท้ายที่ปรับดีไซน์นะครับผมก็จะอยู่ที่ตัวของ iMac ปี สองพันสิบสาม เลยนะครับผมเขาจะปรับจากตัวเครื่องแบบหนาๆนะครับผมให้เป็นขอบบางนะครับแต่ที่ด้านหลังสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีขอบโค้งเข้ากับตัวเครื่องนะครับผมแต่ด้วยความโค้งตรงนั้นมันทำให้ตัวเครื่องของ iMac รุ่นปี สองพันสิบสาม เป็นต้นไปนะครับยังคงหนากว่าตัว iMac รุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อยู่ดีนะครับผมด้วยความบางของตัวนั้นนะครับผมถ้าเทียบกับตัวนี้เนี่ยคือตัวนั้นขอบจะบางกว่าในรุ่นเก่าขอบจะบางกว่าแต่ตัวรุ่นใหม่นะครับผม iMac ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยขอบนะครับเขาจะบางแล้วก็ราบไปถึงอีกฝั่งเลยนะครับผมมันก็จะดีไซน์คล้ายๆกับตัวของ iPad Pro นะครับที่ มีวางขายในปัจจุบันนะครับเขาก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้มันเข้ากันกับทุกๆผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับใครที่นึกภาพไม่ออกก็จะมีเหมือนมันเหมือนเป็น iPhone ขอบเหมือน iPhone ขอบเหมือน iPad เลยนะครับผมณเวลานี้นะฮะและด้วยความบางนะครับของตัว iMac รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับที่มีความบางอยู่ที่ สิ สิบเอ็ดจุดห้า มิลนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันบางขนาดไหนนะครับมันบางถึงขนาดที่นะครับผมลองเอา iPhone ของเรานะครับไปเทียบเนี่ยปรากฏว่ามันมีขนาดพอๆกันเลยนะครับขนาดเท่าๆกับตัว iPhone ที่ใส่เคสนะครับของเคสแบบ Apple นะฮะเท่าๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้มันสามารถทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ มันบางขนาดนี้ยาวจะหลดทั้งแถบเลยนะครับและถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับว่าความบางของตัว สิบเอ็ดจุดห้า มิลเนี่ยมันบางขนาดไหนครับ มันบางขนาดที่นะครับดีไซน์ของตัว iMac ตัวนี้นะครับผมจะต้องย้ายรูแจ็คหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลนะครับซึ่งเราใช้กันฟังเพลงกันมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับมานมนานนะฮะตัวแจ็คตัวนี้นะครับไม่สามารถเสียบตรงๆที่ด้านหลังของตัวเครื่องของ iMac นี้ได้นะครับเพราะว่า นี่ครับทุกคนลองดูครับ มันจะโผล่ออกมาครับจึงต้องย้ายรูแจ็คหูฟัง สอง สามจุดห้า นะครับเข้าไปที่ตัวด้านข้างนี้มาแทนนะครับผมต้องย้ายรูเข้าด้านข้างของตัวเครื่องของ iMac นี้แทนนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถเสียบเข้าไปได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของความบางนะครับแล้วก็ดีไซน์ใหม่ของตัว iMac นะครับเดี๋ยวมาพูดกันในเรื่องของสีสันกันบ้างนะครับผมสำหรับตัว iMac นะครับอันนี้เนี่ยที่ว่าดีไซน์นี่ว่านานแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของสีสันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าเรื่องของการปรับสีสันให้มันมีเฉดสีหลากหลายเฉดสีนะครับต้องพูดกันไปถึงในเรื่องของ iMac ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เลยนะครับผมช่วงที่ Steve Jobs นะครับทำการเปิดตัว iMac รุ่นแรกนะครับผมตอนนั้นเนี่ยมีการเปิดตัว iMac รุ่นใหม่แล้วก็มีหลากหลายสีซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้ความรู้สึกของการใช้คอมพิวเตอร์มันว้าวขึ้นมานะครับผมในรอบนี้เนี่ยก็ผ่านไปแล้วเนี่ยโอ้โหร่วมๆกี่ปีเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะครับผมได้กลับมาทำ iMac ให้มันมีหลากสีมีสีสันมากขึ้นนะครับในรอบนี้เนี่ย Apple ได้ทำออกมาถึงเจ็ดสีนะครับผมมีตั้งแต่สีส้มนะครับสีฟ้าสีม่วงสีเขียวนะครับผมสีชมพูนะครับไม่ใช่แดงนะชมพูนะครับผมแล้วก็สี silver นะครับสีมาตรฐานแล้วก็ที่อยู่ตรงหน้าตี๋โอนี่ก็คือสีเหลืองนะครับโดยที่สีสันเนี่ยถ้าให้มองนะครับมันจะแบ่งออกมาเป็นสามเฉดนะครับผมมีเฉดของที่ฐานนะครับผมและก็อีกเฉดสีหนึ่งก็จะเป็นสีนะครับผมสีสันที่กระจกตัวนี้นะครับผมไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนคางของหน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับผมกลับกันนะครับที่ด้านหลังนะฮะมันก็จะมีสีเป็นอลูมิเนียมสีอีกสีหนึ่งนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกันสรุปแล้วจะมีอยู่สามเฉดสีที่อยู่ในเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับผมถ้าไม่นับขอบขาวตรงนี้นะครับซึ่งขอบขาวตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งอย่างนะครับที่หลายคนพูดถึงกันเพราะว่าในเครื่องรุ่นเก่านะครับผมตรงขอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแต่ในรอบนี้เนี่ยได้ปรับออกมาให้มันเป็นสีขาวนะครับก็จากที่ตี๋โอคาดเดานะครับว่า Apple มีความคิดยังไงที่อยากจะเปลี่ยนของตัวขอบสีดำให้มันเป็นขอบสีขาวแบบนี้นะฮะถ้าลองเทียบดูแล้วนะครับถ้าอ่ะให้ทุกคนดูกับบรรยากาศณตอนนี้เนี่ย ถ้าสีขอบขาวแบบนี้เนี่ยมันดูแล้วมันก็จะนุ่มนวลแล้วมันก็จะกลืนเข้ากับตัวของบรรยากาศการทำงานกับบรรยากาศในห้องกับบรรยากาศคาเฟ่สไตล์มันจะดูแบบ บรรยากาศสบายๆมากกว่าแบบเดิมนะครับที่เป็นแบบขอบสีดำถ้าถามจากตี๋โอนะตี๋โอใช้ขอบแบบดำมาตลอดก็รู้สึกว่าเฮ้ย มัน ขอบดำมันก็ใช้มาจนชินแล้วมันก็รู้สึกเท่ดีนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้เนี่ย Apple อาจจะไม่ได้อยากได้กลุ่มเป้าหมายที่เป็น Pro User นะครับไม่ได้อยากได้ผู้ใช้งานระดับ Pro นะครับอยากปรับให้คนผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยสนใจในการใช้ iMac มากขึ้นก็เลยทำให้ตัว iMac ตัวนี้นะครับมีหลากสีมากขึ้นแล้วก็ทำให้ขอบเป็นสีขาวทำให้มันดูเป็นมิตรมากกว่าเดิมนะครับผมแน่นอนนะครับว่าขอบดำแบบเดิมมันจะดูแบบดูมีความเป็นโปรมากกว่าดูมีความแพงดูมีความ elegant มากกว่าแต่ว่าในรุ่น iMac ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีความเป็นมิตรมากกว่านั่นเองครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าในฝั่งของระดับ Pro User จริงๆเนี่ยซึ่งเป็น iMac ที่เป็น iMac แบบขนาดหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยเขาอาจจะเก็บขอบดำไว้ในรุ่นนั้นหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีสีสันออกมาไม่ได้มากเท่านี้นะครับผมก็รอดูกันกันละกันนะครับเรื่องของสีสันนะครับไม่ได้อยู่แค่ตัวในเครื่องอีกต่อไปแล้วนะครับผมตัวสีสันเนี่ยลามไปถึงฝั่งของ Accessory ด้วยครับ Accessory ในรอบนี้นะครับได้ทำให้มีความเข้ากันกับตัวของ iMac ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยนะครับนั่นคือการปรับให้มันมีสีสันตามเครื่องเลยครับผมนอกจากนี้เนี่ยนอกจากการปรับสีนะครับยังมีการปรับในแง่ของขอบของตัว Accessory ให้มันมีความโค้งมนด้วยนะครับโอ้โห detail ต่างๆลักษณะต่างๆเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับดูตัวอย่างตัวอย่างเช่นนะฮะตัวคีย์บอร์ดที่ตี๋โอสั่งมานะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคีย์บอร์ดแบบพิเศษนะครับคีย์บอร์ดที่ตี๋โอสั่งมาเนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัวเลขเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า numpad นะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบที่ต้องสั่งเพิ่มนะครับผมสั่งเพิ่มตรงนี้นะครับต้องจ่ายเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมซึ่งใครที่ใช้งานในเรื่องของการพิมพ์ตัวเลขค่อนข้างบ่อยเนี่ยตี๋โอก็แนะนำให้เพิ่มไปนะครับแล้วก็จะได้คีย์บอร์ดแบบยาวๆแบบนี้นะครับมีตัวเลขมาให้เลยไม่ต้องไปพิมพ์แยกมันจะทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้นะครับในฝั่งของคีย์บอร์ดนะครับผมยังเป็นครั้งแรกของฝั่งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับที่ทำการ support เขาเรียกว่าฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Touch ไอ ดี นะครับผมหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือในตัว iMac นี้ด้วยนะครับผมซึ่งการสแกนลายนิ้วมือนะครับผมก็คือการปลดล็อกธุรกรรมต่างๆนะครับปลดล็อกโน้ตต่างๆปลดล็อกพวก password ต่างๆที่มันจะ sync ผ่าน iCloud ของเรานะครับผมอันนี้ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่ใช้งาน iMac ก่อนหน้านั้นมันจะต้องพิมพ์ password เอานะครับผมหรือไม่ฟีเจอร์นี้จะต้องอยู่ในฝั่ง MacBook นะฮะถ้าสังเกตดีๆนะครับตัวของแป้นพิมพ์นะครับผมก็จะมีการปรับเล็กน้อยนะครับในปุ่มของ เอฟ ห้า เอฟ หก นะครับผมจะมีการเพิ่มฟังก์ชันอย่างเช่นเรียก Siri ขึ้นมานะครับหรือว่าปรับให้มันเป็น Dark Mode นะครับผมก็จะเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะนอกจากคีย์บอร์ดนอกจากตัว trackpad ที่มีสีใหม่นอกจากเมาส์ที่มีสีใหม่แล้วนะครับได้รับการเพิ่มสีให้เข้ากับตัวเครื่องแล้วมีอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือ ตัวนี้นะครับผมสายชาร์จนะครับสายชาร์จก็มีสีสันกับเขาด้วยนะครับสายชาร์จตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ชาร์จกับตัวของคีย์บอร์ดหรือว่าตัว trackpad แล้วก็ตัวเมาส์นะครับผมมีสีสันเข้ากันด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเป็นสายถักด้วยนะฮะสายสายถักแบบมีสีสันถ้าใครจำได้นะครับช่วงก่อนมีข่าวลือว่า Apple จะแถมสายถักมาให้เนาะปรากฏว่านะครับไม่ได้แถมมากับ iPhone นะครับแต่ว่าแถมมากับ iMac นะครับผมตัวสายตัวนี้นะครับเป็นหัว ยู เอส บี ซี อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบ Lightning นะครับก็เอาไว้ชาร์จ iPhone ได้นะครับใครที่อยากได้ Accessory ใครอยากได้สายที่มีสีสันแบบนี้นะครับไม่สามารถซื้อแยกได้นะครับบอกไว้ก่อนนะจะต้องซื้อ iMac นะฮะและต้องซื้อ iMac ตัวใหม่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับก็คิดง่ายๆว่าซื้อสายแถม iMac ก็แล้วกันนะครับ
ตี๋โอขายไหมครับ
ตี๋โอขายครับขาย สี่หมื่น นะ อ่ะโอเคครับผมซึ่งนะครับในเรื่องของประเด็นของสีนะครับผมในฝั่งของสีเหลืองนะครับรอบนี้เนี่ยเป็นประเด็นมากๆนะครับในแง่ของโลกโซเชียลหลายคนนะครับบอกว่าสีเหลืองตัว Apple iMac ตัวนี้นะครับผมมันไม่ตรงปกครับมันไม่ตรงปกเพราะว่าดูของจริงแล้วเนี่ยมันดูแล้วมันไม่เหลืองอ่าบางคนบอกว่ามันควรจะเป็นสีทองมากกว่านะครับผมซึ่งตี๋โอก็เอามาเทียบให้ดูนะครับว่านี่นะครับสีทองของ iPhone iPad นะครับเทียบกับ Accessory และเทียบกับตัวของหน้าจอนะครับตัวฐานของ อ่า iMac ตัวนี้นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าสีเหลืองเนี่ยถ้ามันผสมกับความเงาออกมามันก็จะดูคล้ายๆสีทองอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก็เป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงแล้วกันนะครับสีเหลืองโทนออกมาจะประมาณนี้นะฮะสรุปแล้วครับในแง่ของสีในแง่ของดีไซน์นะครับก็ถือว่าได้รับการปรับปรุงนะครับให้มันดูเป็นมิตรมากขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับผมที่ตี๋โอรู้สึกขัดใจมากๆโดยเฉพาะกับผู้ใช้งาน Apple นะครับ iMac ในรุ่นเดิมๆรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ตัวของด้านล่างนะครับตรงคางตรงนี้จะมีโลโก้ Apple ติดอยู่นะครับผมแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยตรงคางตรงนี้เนี่ยเขาเอา ตัวโลโก้ Apple ออกไปนะครับก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไม Apple ถึงปล่อยให้คางมันว่างขนาดนี้เพราะว่าเวลามันว่างแบบนี้ตาเราไม่มีจุดโฟกัสกลายเป็นว่ามันรู้สึกว่าความหนามันจะดูหนากว่าปกตินะครับผมแต่ตี๋โอแนะนำนะครับผมถ้าใครนะครับที่รู้สึกว่ามันหนาเกินไปนะครับผมอ่ะตี๋โอ มีวิธีนะครับนั่นก็คือนี่เลยฮะ ของใช้ที่ Apple แถมมาให้กับ iPhone ทุกรุ่นนะครับแต่เราไม่เคยได้ใช้มันเพราะว่าเรากลัวเสียดายมัน <laughs> นี่นะครับผมของที่ทุกคนเสียดายนะครับผมที่แถมมาให้ในกล่อง iPhone นะครับในที่สุดนะครับเราก็ได้เจอแล้วนะครับความสามารถของมันนี่ เราจะรู้สึกว่าคางมันแคบลงแล้วนะครับ <laughs> คราวนี้เนี่ยเราจะได้ใช้สติกเกอร์สักทีนะครับ ก่อนหน้านั้นไม่รู้จะไปแปะที่ไหนนะครับ เสียดาย รอบนี้ไม่เสียดายครับแน่มันดู หรูหราขึ้นไหม อ่ะให้ทุกคนตัดสินใจเองนะครับ พูดถึงเรื่องของดีไซน์ด้านนอกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอมาพูดถึงหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับผมหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอที่มีการอัปเกรดขนาดจากเดิมนะครับ ขนาดจากเดิมของ Apple เนี่ยตัว iMac นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผมแต่ในรอบนี้ Apple ได้ทำการขยายหน้าจอนะครับให้มีขนาดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมวงเล็บในเว็บไซต์ของ Apple อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า แต่ว่า Apple ปัดเศษให้นะ <laughs> Apple ปัดเศษให้เองนะครับผมก็เป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ โดยหน้าจอตรงนี้นะครับ Apple เรียกว่า Retina สี่จุด ห้า เค นะครับ คือจะมีหน้าจอที่มีความละเอียดอยู่ที่ สี่จุด ห้า เค นะครับผม แต่ก็ยังใช้ panel นะครับ เป็น panel แบบ ไอ พี เอส นะครับ จะแตกต่างกับตัวของ iPad Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะใช้หน้าจอแบบ Mini แอล อี ดี แล้วนะครับ สีดำของตัว iPad Pro เนี่ยตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีดำสนิทกว่านะฮะ โดยหน้าจอนะครับ Apple ก็จะแถม Wallpaper ให้เข้ากับธีมมาให้นะครับ สีเหลืองนะครับก็จะมีสีเหลืองเป็น Wallpaper มาให้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เข้ากับชุดต่างๆนะฮะ ในเรื่องของส่วนอื่นนะครับผมนี่หน้าจอบางๆแบบนี้นะครับ Apple เขาได้มีการอัปเกรดให้เสียงนะครับสามารถรองรับระบบ Dolby Atmos ได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาอาจจะเป็นแง่ดีในฝั่งของ Apple Music ที่ Apple เปิดตัวตัวของเสียงระบบ Dolby Atmos แล้วก็ Lossless ด้วย อันนี้เนี่ยคิดว่าใครที่ชอบฟังเพลงเนี่ยฟังแล้วเนี่ยตัวนี้น่าจะเหมาะกับสายบันเทิงมากๆเลยนะครับในฝั่งของคนที่ชอบดูหนังคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ ส่วนในฝั่งของหน้าจอที่มองว่า สี่จุด ห้า เค เนี่ยมันจะมีประโยชน์จากเดิมยังไงนะครับ ใครที่อาจจะเอามาตัดต่อ ใครที่สายทำวิดีโอเนี่ย สี่จุด ห้า เค เนี่ยจะดีกว่าเดิมในแง่ของเราจะได้เห็นพื้นที่ของภาพต่างๆ ในการตัดต่อภาพภาพที่ render ออกมามันจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับผมเวลาจอเล็กเนี่ยบางทีอาจจะมองเห็นภาพที่เราตัดต่อได้เล็กลงทำให้เราเห็น detail ได้ไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ในแง่ของจอ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยทำให้เราสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการตัดต่อนะครับก็คงจะพลาดเรื่องของ ซี พี ยู ไม่ได้นะครับผมตัว ซี พี ยู ที่ Apple ใช้ในตัวของ iMac รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับผมเป็น ซี พี ยู ที่ Apple ได้ทำการผลิตขึ้นมาเองนะครับผมใช้ ซี พี ยู ที่ชื่อว่า เอ็ม วัน นะฮะซึ่ง เอ็ม วัน เนี่ยตอนนี้เนี่ยใครก็พูดถึงมากๆเลยในแง่ของความแรงนะครับผมและการประหยัดพลังงานของมันนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบ อาร์ม นะครับผมซึ่งสถาปัตยกรรมแบบ อาร์ม ตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีในแง่ของทำให้ตัว iMac นะครับสามารถรันแอปพลิเคชันหลากหลายแอปพลิเคชันจากในฝั่งของ iPhone หรือ iPad ได้ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีใครที่ใช้งานแบบตัดต่อของ LumaFusion มาสามารถนำมาตัดต่อในฝั่งของ iMac ก็ได้นะครับ และ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับถือว่าแรงกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณ แปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและในส่วนของกราฟิกนะครับแรงกว่าเดิมจากรุ่นของ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยแรงกว่าเดิมนี่อยู่ที่ สอง เท่าเลยนะครับซึ่งนอกจากจะแรงแล้วนะครับยังประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับแล้วก็ต้องยกประโยชน์ให้ชิป เอ็ม วัน เต็มๆเลยที่มันสามารถทำให้ตัว iMac ตัวนี้เนี่ยบางได้ขนาดนี้เพราะว่าถ้าเป็นชิปของยี่ห้ออื่นนะครับมันจะต้องใส่พัดลมนะครับแล้วก็เอาใส่ใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆมาเพื่อให้ตัวเครื่องมันไม่ร้อนจนเกินไปนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันแรงแต่ว่าใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับทำให้ตัวเครื่องมันสามารถบางได้แบบนี้นะฮะในส่วนของการตัดต่อวิดีโอนะครับผมตี๋โอก็จะ export ไฟล์ให้ทุกคนได้ดูนะครับซึ่งไฟล์ที่ตี๋โอนำมานะครับผมก็เป็นไฟล์ขนาดความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมยังไม่ถึง โฟร์ เค นะครับในส่วนของความยาวของ footage เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่ง นาทีกับอีก สามสิบสาม วินาทีนะครับผมส่วนระยะเวลาในการ Export ออกมานะครับก็จะใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่ง นาทีกับอีกประมาณ สิบ วิครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอย่างที่ตี๋โอพูดไปนั่นก็คือตัวชิปในฝั่งของสถาปัตยกรรมนะครับที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวแอปพลิเคชันบางแอปเนี่ยมันไม่สามารถรันได้นะครับเพราะว่ามันเขียนโค้ดกันคนละแบบนะครับการจะใช้งานอะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะต้องไปลองเช็คดูอีกทีนึงว่า แอปพลิเคชันนั้น support ไหมนะครับผมลองเช็คจากเว็บไซต์ของผู้พัฒนาแอปนั้นนะฮะเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเออแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย support ชิปแบบ เอ็ม วัน หรือยังนะครับผมอันนี้ก็อยากให้ทุกคนคำนึงเรื่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่แน่นอนนะครับผมในฝั่งของเว็บไซต์ใครที่เอามาเทรดคริปโตนะครับก็สบายหายห่วงแน่นอนครับลื่นๆเอามานั่งเช็คดูกราฟเอามานั่งดูเหรียญของเรานะครับได้สบายๆนะครับแต่แนะนำอยู่หนึ่งอย่างนะครับใครที่ซื้อมาเทรดคริปโตนะครับแนะนำให้ซื้อเป็นสีเขียวดีกว่านะครับอย่าไปซื้อสีแดงเนี่ยเป็นอันขาดเลยนะครับ <laughs> ในรอบนี้นะครับนอกจากในแง่ของการอัพสเปคแล้วนะครับผมตัวชิป เอ็ม วัน เนี่ยยังส่งผลนะครับให้ตัวการประมวลผลของกล้องหน้านะครับมันทำให้ได้ดีขึ้นนะครับและ Apple ก็ได้อัปเกรดตัวกล้องของตัว iMac ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับให้มีความละเอียดมากขึ้นจากของเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านพิกเซล แต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้มาเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วนะครับผมและด้วยตัวของฮาร์ดแวร์กับตัวของชิปเนี่ยมันผสมผสานกันกับซอฟต์แวร์อันใหม่นะมันทำให้ประมวลผลอะไรต่างๆได้เก็บสีเก็บสันได้ดีที่สุดเท่าที่ Mac เคยมีมานะครับตรงนี้ Apple ได้เคลมไว้นะฮะแต่ก็มีเรื่องที่น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะครับนั่นก็คือเปิดตัวมาพร้อมๆกันกับตัวของ iPad แต่ว่ากล้องของ iMac ตัวนี้นะครับไม่รองรับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Center Stage ที่มีมากับใน iPad นะครับ Center Stage ทำอะไรได้นะครับก็เดี๋ยวไปลองดูในคลิป iPad Pro ที่ตี๋โอทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับผมยังไงก็แวะไปดูคลิปนั้นก็แล้วกันนะครับอ่ะฟังฟีเจอร์มาค่อนข้างพอประมาณแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของราคากันบ้างครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักสำหรับการตัดสินใจซื้อของใครหลายๆคนนะครับผมในส่วนของเรื่องราคาเนี่ย Apple มีตั้งราคาจุดเริ่มต้นไว้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นส องพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแต่ว่าใครที่ซื้อรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมีอยู่แค่สี่สีนะครับผมนั่นคือสีฟ้าสีเขียวสีชมพูแล้วก็สี silver นะครับผมจะมีแค่สี่สีให้เลือกนะครับแล้วก็รุ่นนั้นเนี่ยจะได้ จี พี ยู อยู่ที่เจ็ด core นะครับและตรงนั้นเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะได้พอร์ตเป็น Thunderbolt มาอยู่สองพอร์ตนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นที่อัปเกรดกว่านั้นนะครับผมรุ่นที่อัปเกรดกว่านั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับใครที่ซื้อรุ่น สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยจะได้เลือกด้วยกันอยู่เจ็ดสีเลยนะครับผมแล้วก็ได้พอร์ตการเชื่อมต่อมานะครับเป็นพอร์ต Thunderbolt สอง พอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ซี อีกสอง พอร์ตนะฮะ นอกจากนี้นะครับผมยังจะได้นะครับผมในฝั่งของตัว Gigabit Ethernet นะครับผมซึ่งมันไม่มีที่ตัวเครื่องตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันตัวเครื่องมันบางมากนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อแบบสาย Gigabit Ethernet หรือง่ายๆคือสายแลนนะครับสายแลนเนี่ยจะต้องไปเชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์แทนนะครับผมอ่าซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้เป็นของฝั่งสายแลนแล้วนะครับเราจึงจะได้ฟีเจอร์ที่คล้ายๆกับ MagSafe นั่นก็คือตัวการติดของมันนะครับมันจะเสียบกับตัวจอนะครับเป็นแบบแม่เหล็กนะครับมันจะดูดติดกันดังแกรบนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับในใครหลายๆคนนะครับซึ่งฟีเจอร์ตรงนี้นะครับมีให้ทั้งรุ่นเริ่มต้นแล้วก็ยาวไปถึงรุ่นท็อปเลยนะครับและใครที่สั่งซื้อเป็นตัว สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทตรงนี้นะครับผมก็จะได้เป็น จี พี ยู นะครับที่แปด core ด้วยนะครับผมแต่ตรงนี้นะครับใครที่เอาไปใช้งานแบบจริงจังนะครับผม ตี๋โอก็แนะนำว่าให้อัปเกรดแรมเพิ่มไปอีกนะครับจากแปดกิกเนี่ยให้เป็นสิบหกกิกนะครับคนที่จะเอามาตัดต่องานเนี่ยมันก็จะ smooth มากกว่านะครับถึงแม้ว่าตัวชิป เอ็ม วัน มันจะแรงแล้วแต่ว่าก็ควรจะอัปเกรดแรมเข้าไปด้วยนะครับก็ถือว่ารอบนี้นะครับ Apple ได้ปักหมุดหมายใหม่นะครับสำหรับตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของตัว Apple เองนะครับให้ดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับปรับสีสันให้ดูมีเป็นมิตรมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ Apple ได้เลือกทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถ้าใครสังเกตเห็นก็ตั้งแต่ตัวของ iPhone ที่เริ่มทำให้มันมีหลากสีมากขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็ลุกลามมาถึงคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของ Apple แล้วนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้หรือมีเพื่อนๆเลงตัว iMac อยู่นะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับจะได้รับข้อมูลข่าวสารแบบนี้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยละกันนะครับจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงเวลานี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ